ค่ะสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสอนเทคนิคการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมเทคนิคการพับเหรียญโปรยทานก่อนอื่น ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ จากนั้นเราก็จะเตรียมวัสดุอุปกรณ์ โดยเราก็จะใช้ริบบิ้นจำนวน 4 เส้น แต่ละเส้นก็จะมีความยาวเส้นละ 125 เซนติเมตร จากนั้นเราก็จะพับครึ่ง เว้นระยะห่างที่ปลายประมาณ 1 นิ้วค่ะ และเราก็จะเตรียมริบบิ้นสีนะคะ ไว้ใช้สำหรับทำกลีบ ดอกค่ะ ประมาณนี้ และเราก็จะเตรียมเกสรค่ะ ไว้ติดตรงกลางเหรียญโปรยทานเมื่อเราพับเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะเริ่มทำฐานสีเลยนะคะ เราก็จะหยิบเส้นที่มีความยาวขึ้นด้านบนค่ะ จากนั้นเราจะหยิบเส้นที่ 1 ขึ้นมา ตามด้วยเส้นที่ 2 ประกบกับเส้นที่ 1 นะคะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่ 3 ค่ะ ประกบกับเส้นที่ 2 นะคะ ประมาณนี้ค่ะ และจากนั้นเราก็จะหยิบเส้นที่ 4 ค่ะ ในส่วนที่เราพับครึ่งสอดเข้าไปในห่วงแรกแล้วก็คล้องเส้นที่ 3 จากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน เราก็จะได้ฐาน 4 ค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราได้ฐาน 4 แล้วนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปเราจะเริ่มทำฐาน 8 ค่ะ โดยเราจะหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนเส้นใดก่อนก็ได้ค่ะ พับเฉียงไปทางด้านขวามือประมาณนี้ แล้วเราก็จะไล่พับไปจนครบทั้งหมด 4 เส้นนะคะ แต่เส้นที่ 4 เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกนะคะ แล้วเราก็จะได้ฐาน 8 จากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันประมาณนี้ โอเคค่ะ เมื่อเราได้ฐาน 8 แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำฐานลูกส้ม โดยเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาค่ะ เมื่อเราหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมานะคะ ประมาณนี้ เราก็จะหยิบเส้นที่ 2 ไล่ไปทางขวามือประกบกับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ประกบกับเส้นที่ 2 และเส้นที่ 4 ประกบกับเส้นที่ 3 นะคะ จากนั้นเราสังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือ 4 เส้น เราจะหยิบเส้นแรกวางลงไปด้านล่าง เส้นที่ 2 เราก็จะวางลงไปด้านล่าง แล้วก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบน นะคะ เส้นที่ 3 เราก็จะวางลงไปด้านล่าง แล้วก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบน เส้นที่ 4 เราก็จะวางลงไปด้านล่าง แล้วก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบน จากนั้นเราสังเกตว่าเส้นด้านบนจะเหลือ 4 เส้น เราก็จะหยิบเส้นแรกค่ะวาง ลงไปด้านล่าง และเส้นที่ 2 เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกประมาณนี้ แล้วเราค่อยดึงริบบิ้นเข้าหากัน เส้นที่ 3 เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกแต่ไปโผล่ในห่วงที่ 2 เส้นที่ 4 เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกและไปโผล่ในห่วงที่ 3 จากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน เราก็จะได้ฐานลูกส้ม และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะกลับด้านเพื่อทำการวางทับค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเรากลับด้านมาแล้วนะคะ เราก็จะทำการวางทับ โดยเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะ วางทับไปทางด้านหน้า โดยเราจะเว้นระยะห่างทางด้านซ้ายมือประมาณ 3 เส้นค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะไล่ไปทางด้านซ้ายมือทำซ้ำแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆ จนสังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือ3เส้นค่ะ เมื่อเราสังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือ3เส้นนะคะ เราก็จะหยิบเส้นแรกค่ะ สอดเข้าไปในห่วงแรกประมาณนี้ เส้นที่2เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกแต่ไปโผล่ในห่วงที่2เส้นที่3เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกและไปโผล่ในห่วงที่3จากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน และเราก็จะกลับด้านเพื่อทำการสอดกลีบค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเรากลับด้านมาแล้วนะคะ เราก็จะทำการสอดกลีบ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะ สอดไปทางด้านหน้าเว้นระยะห่างประมาณ3เส้นประมาณนี้ค่ะ เส้นที่2เราก็จะไล่ไปทางด้านขวามือทำซ้ำแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราสอดเก็บจนครบทั้งหมด8เส้นแล้วนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปเราก็นำริบบิ้นสีค่ะที่เราเตรียมไว้ค่ะ มาสอดให้พอดีกับเส้นสีขาวที่เหลืออยู่ เทคนิคในการสอดนะคะ เราจะหยิบส่วนที่เป็นกากเพชรเข้าไปด้านใน แล้วก็สอด ใต้เส้นสีขาวด้านในประมาณนี้ แล้วก็ตัดให้พอดีกับเส้นสีขาวที่เหลืออยู่ค่ะ โอเค นะคะ เส้นที่2เราก็จะทำเหมือนเดิมค่ะ สอดใต้ฐานเส้นสีขาวนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ตัดให้พอดีกับเส้นสีขาวที่เหลืออยู่ค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราสอดริบบิ้นจนครบทั้งหมด8เส้นแล้วนะคะเราก็จะวางริบบิ้นขึ้นมาประมาณนี้ค่ะและขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำเกสรด้านในนะคะเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะ หรือเราจะดูตัวอย่างก่อนก็ได้นะคะเมื่อเราเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะเราก็จะพับเข้าไปด้านในแล้วก็ม้วนโค้งเข้าไปด้านในประมาณนี้แล้วก็สอดใต้เส้นถัดไปโผล่ด้านซ้ายเว้นระยะห่างประมาณ3เส้นนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน นะคะ เราก็จะได้ลักษณะกลีบรอบแรกประมาณนี้ค่ะเส้นที่2เราจะไล่ไปทางขวามือ นะคะพับเข้าไปด้านในแล้วก็ม้วนปลายโค้งเข้าไปด้านในแล้วก็สอดใต้เส้น ถัดไปนะคะโผล่ด้านซ้ายประมาณ3เส้นค่ะโอเคค่ะเราก็จะไล่วนทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราทำกลีบด้านในจนครบทั้งหมด8เส้นแล้วนะคะจากนั้นขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็จะทำการสอดกลีบ ก่อนที่เราจะสอดกลีบนะคะเราก็จัดแต่ละกลีบเข้าหากันให้สวยงามตามที่เราต้องการค่ะ โอเคค่ะเมื่อเราจัดกลีบ นะคะแต่ละด้านเข้าหากันแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะกลับด้านเพื่อทำการสอดกลีบค่ะ เทคนิคในการสอดกลีบนะคะเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะสอดไปทางด้านหน้าเว้นระยะห่างประมาณ3เส้นค่ะ โอเคค่ะและเส้นที่2เราก็จะไล่สอดไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นนะคะ ค่ะเมื่อเราสอดกลีบจนครบทั้งหมด8เส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็จะทำกลีบด้านบนนะคะ ค่ะลักษณะของกลีบด้านบนก็จะประมาณนี้ค่ะเราก็เลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะพับเข้าไปด้านในประมาณนี้นะคะแล้วก็ข้ามไป1กลีบแล้วก็ม้วนปลายเข้าไปด้านในก็สอดใต้เส้นนั้นค่ะ ในเส้นนั้นประมาณนี้ค่ะ เส้นที่2เราจะไล่ไปทางด้านซ้ายมือพับริบบิ้นเข้าไปด้านในแล้วก็ม้วนปลายโค้งเข้าไปด้านในข้ามไป1เส้นหรือ1กลีบแล้วก็สอดกลีบถัดไปค่ะโอเคค่ะเราก็จะทำลักษณะประมาณนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นเลยนะคะ โอเคค่ะเมื่อเราสอดกลีบ จนครบทั้งหมด8กลีบแล้วนะคะเราก็ดึงแต่ละกลีบเข้าหากันและเทคนิคขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำกลีบใบรอบข้างทั้ง2รอบค่ะ ค่ะจากนั้นเราก็เลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งผลักเข้าไปด้านในแล้วก็ม้วนเป็นรูปทรงกลวยประมาณนี้ค่ะแล้วก็ใช้ปลายสอดในช่องถัดไปนะคะใต้ช่องถัดไปแล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันเราก็จะได้เทคนิค ในการทำกลีบประมาณนี้ค่ะเส้นที่2เราก็จะไล่ไปทางด้านซ้ายมือทำซ้ำแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นเลยนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราสอดกลีบรอบแรกจนครบทั้งหมด8กลีบแล้วนะคะ เทคนิคขั้นตอนต่อไปเราก็จะสอดกลีบค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะกลับด้านนะคะ เราก็เลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะ ม้วนโค้งไปทางด้านหน้า แล้วก็สอดใต้เส้นนั้นประมาณนี้ค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นขึ้นด้านบน โอเคนะคะ และเส้นถัดไปก็จะไล่ไปทางด้านซ้ายมือค่ะ ทำซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราสอดกลีบจนครบทั้งหมด8เส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำกลีบใบรอบข้างครั้งที่2ค่ะ เราก็เลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ พับเข้าไปด้านใน แล้วเราก็ม้วนเป็นรูปทรงกลวยค่ะ แล้วก็สอด บนเส้นถัดไปประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ดึงริบบิ้นลงด้านล่างค่ะ เราก็จะได้กลีบใบ กลีบแรกนะคะ เส้นที่2เราก็จะไล่ไปทางด้านซ้ายมือค่ะ ทำซ้ำแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นเลยนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราสอดกลีบใบจนครบทั้งหมด 8 กลีบแล้วนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะตัดในส่วนที่ริบบิ้นเหลืออยู่ออกนะคะ โดยเราก็จะสอดกลีบค่ะ ค่ะ เทคนิคในการสอดกลีบนะคะ เราก็จะ หยิบด้านหลังขึ้นมาประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ผลักริบบิ้นเข้าไปด้านในให้พอดีกับเส้นนั้น แล้วก็สอดใต้เส้นนั้นนะคะ ก็จะทำลักษณะประมาณนี้ค่ะ เส้นถัดไปเราก็จะไล่ไปทางด้านซ้ายมือ ทำซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมด 8 เส้นเลยนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราสอดกลีบจนครบทั้งหมด 8 เส้นแล้วนะคะ เราก็ได้เทคนิคในการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะตกแต่งนะคะ เกสรด้านบนนะคะ โดยเราจะนำเกสรที่เราเตรียมไว้ค่ะ ติดตรงกลางด้านบนของเหรียญโปรยทานนะคะ เราก็จะติดประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเพื่อนๆคนใดเข้ามาชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ